หนูมานี่ ดูหน้าตาเขา มาลูกค้าหนูมานี่ เออ มานี้เอาหน้าหล่อๆมา ไม่เอาเอาหน้ามาเดี๋ยว อยากเล่น
ยังก่อนโชคบอก
อยากเล่นเหรอชื่อว่าอย่างกะ
ชายโชค
โชคเหรอ โชคหนูน่ารักไหมลูก หน้าตาน่ารักคิคุอโนเนะด้วย
แล้วไปในโชคขยับไปในโชค
จะมาบุยอย่ายับดิ <laughs> คิดใจกับอาจารย์ ดูหน้าตายิ้มหวานหน่อย โชค หน้ามีคำถามตลอดเวลา
อ๋อผู้ว่านั่นน่ะ
<laughs> แกเบิ่งในอุยุ
พูดอย่างนั้นนะโชค
หน้ามีแต่เครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดเลยผม สวัสดีครับผม ผมชื่อนายโชค อย่ามากวนผมนะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ ครบบลาถามมา น้องโชค
ครบป่ะครับเจ๊ ไก่ครบป่ะครับ
ครบเพราะว่ากล้องเราโต <laughs> เด็กชายโชคต่อลูกหน่อยนะ ทำไมหน้าตาหนูมีแต่คำถาม
จะถ่ายรูปนั้นแม่นบอก
ฮะ
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปให้เรา
ไปเรียบร้อย ส่งเป็นอันนั้นเลย
เอากันนะพ่อดา ว่าแก้เนาะ
อยู่ไปเองยังไงกันเนี่ย
ครับ ไป ไปแล้วหรือเปล่า
เสียนนี่นะนั่นนั่นนั่น
วันหนอ เปิดตาไม่ไหว
เอ๊ะ หล่อไหมหนูนะ หล่อไหมหนูนะ ไปแล้วเหรอ <laughs>